มันจะมีนี่เปล่า ร้านที่เรา
จำทนระทม
เนาะเพลงมันเบาๆเนอะ
ไปเหมือนกัน โอ้มันจะเป็นเป็นแบบให้อาหาร ซื้ออาหารจระเข้อะเป็นถังเนื้อแล้วก็ มันจะให้ถุงมือเรามาเนี่ยไม่รู้นะเป็นถุงพลาสติกอะแล้วก็
ถ้าจะเข้าเราเรียกเราด้วยนะอยู่พลาซ่า
จับแล้วก็โยนให้จระเข้กินจระเข้มีตั้งหลายตัว แล้วก็มีไข่จระเข้ขาย ไม่มันจะมีแบบร้านร้านขาย gift shop
ชีวิตระทมเพราะรอนาน
ตัวนั้นเขาต้องฆ่าจระเข้
นาน จูบจันทร์จำฟ้านภาพองเฝ้ามองให้เดือนจิตวิญญาณ
ฤทัยลอ
ฮะ
สักวันคงมาชะตา
ทำอะไรด้วยเหรอ
หากมนนึก
ก็มี
เฮ้ยชาชา
ระทมสนุก
มา ลองยกโน้ตบุ๊กมาเล่นนี่ดิ
ดินทอง ลงไหลไม้กลองเป็นตายมือ
เออได้ปะวะ บ้านเรามีไวไฟข้างบ้าน นี่ถ้ามีโทรส่งโทรศัพท์อื่นเข้ามันจะออกไม่ได้มีรหัส
ท้องฟ้าสายันตะวัน
ทำไมอ่ะ ขึ้นทำไม ทำไมอ่ะ
แม่นกนกคงจะตัว
โอ้ยได้แค่นี้ได้อะไรอีกแล้ว
หากยังน้องฟ้าคงมืดยิ่งตรงตรง
เป็นจังใดกันนอยาย
ชีวิตระทมก็รอ
แหมพี่อย่างเงี้ยมา